สวัสดีครับ จะมาวัดพัดลมTOSHIBA 12 นิ้วนะครับ รุ่น EL858C นะครับ สายสีเขียวนี่ก็คือสาย run นะครับเป็นสายมอเตอร์หลัก ส่วนสายสีน้ำเงินก็คือสายสตาร์ทนะครับ ที่ขั้ว C นะครับ วัดสตาร์ทขดที่1นะครับ น้ำเงินที่ขั้ว C กับสายสวิตช์เบอร์1นะครับ หรือสายสีดำนะครับ ก็จะเป็นการวัดสตาร์ทขดที่1นะครับขดสตาร์ทขดที่1ได้เท่าไหร่ครับ 2.7 นะ ก็คูณด้วย10นะครับ ย่านคูณ10นะครับปรับไปย่านคูณ10แล้วก็ปรับ0โอห์มครับ ก็เท่ากับ27โอห์มครับ เท่ากับ27โอห์มนะครับ สตาร์ทขดที่1นะครับ27โอห์มครับ ทีนี้วัดสีน้ำเงินกับสีดำนะครับ เป็นการวัดสวิตช์เบอร์1และเบอร์2นะครับ วัดคร่อมสายสวิตช์เบอร์1และเบอร์2นะครับ ได้100โอห์มครับ สายขดสตาร์ทขดที่2นะครับ ได้100โอห์มนะครับ ได้ประมาณ100โอห์มนะครับ สตาร์ทขดที่2นะครับ สตาร์ทขดที่3จะทำหน้าที่2อย่างนะครับ จะทำหน้าที่จำกัดกระแสและ เป็นกดสตาร์ทด้วยครับ เป็นจำกัดกระแสและสตาร์ทนะครับ ถ้ากดสวิตช์เบอร์1เบอร์1เบอร์2ก็จะเป็นทำหน้าที่จำกัดกระแสนะครับ จากนั้นก็วัด สตาร์ทขดที่3นะครับ ที่สายสีแดงกับสายสีน้ำเงินนะครับ เป็นการเคาะคร่อมสายสวิตช์ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับได้เท่าไหร่ครับ260โอห์มครับ ประมาณ260โอห์มครับ ได้260โอห์มนะครับ สังเกตน้ำเงินจะมี2เส้นนะครับ มันจะแยกจากกันโดยสิ้นเชิงครับ แต่ใช้สีเดียวกันครับ ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ทีนี้วัดสายสีแดงกับสีขาวนะครับ สีแดงก็มาจากสวิตช์เบอร์3ไฟ AC เข้ามาตรงๆ สายสีขาวก็คือสายไฟ AC วิ่งเข้าตรงๆนะครับ ขดนี้เป็นขด run นะครับ หรือ ขดมอเตอร์หลักครับ วัดได้ เท่าไหร่ครับ วัดได้500โอห์มครับ เลข50คูณด้วยย่านคูณ10นะครับ ย่านคูณ10ก็คูณด้วย10ก็ได้500โอห์มครับ อันนี้วัดได้500โอห์มนะครับ ที่ขด run หรือขดมอเตอร์หลักนะครับ ได้500โอห์มเองครับ ทีนี้ผมจะจับที่สายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวนี่คือสาย run นะครับ ที่ต่ออยู่กึ่งกลางของขด run นะครับ หรือกึ่งกลางของขดมอเตอร์หลักครับ จะได้เท่าไหร่ครับ มันจะต้องวัดได้ เขียวกับขาวนะครับ เป็นการวัดกึ่งกลางนะครับ ได้240โอห์มครับ ประมาณ240โอห์มครับ ได้เลข24คูณด้วย10ครับหรือเติม0 1ตัวนะครับ24เติม0 1ตัวก็ได้240โอห์มครับ อันนี้เป็นวัดการวัดกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางครับ ประมาณกึ่งกลางนะครับ จากนั้นก็มาย้ายมาสีแดงนะครับส่วนสีเขียวก็ยังจับไว้เหมือนเดิมนะครับ เขียวกับแดงนะครับเขียวกับแดงก็จะได้ มากกว่านิดนึงนะครับ มากกว่านี้เดียวนะครับประมาณครึ่งโอห์มเองครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ240ครับ แต่สังเกตว่ามันจะขึ้นมากกว่านิดนึง ประมาณครึ่งโอห์มครับ เป็นการวัดขดรันนะครับหรือขดมอเตอร์หลักนะครับ วัดอย่างละครึ่งนะครับ ครึ่งเขียวแดงเนี่ยจะได้มากกว่านิดหน่อยครับประมาณครึ่งโอห์มครับครึ่งเขียวขาวเนี่ย จะได้น้อยกว่านิดนึง ครึ่งเขียวแดงจะได้มากกว่านิดนึง ประมาณครึ่งโอห์มครับ ทีนี้ผมก็จะวัดที่คอม C นะครับวัดคอม C จะเป็นการวัดขดลวดทั้งหมด3ขดครึ่งครับ เป็นการวัดขดลวดทั้งหมด3ขดครึ่งนะครับได้620โอห์มประมาณ620โอห์มครับ ประมาณเลข62นะครับก็ได้620โอห์มครับ620โอห์มนี่เป็นการวัด3ขดครึ่งนะครับขดสตาร์ท3ขดแล้วก็ขดมอเตอร์หลักหรือขด run นี่ครึ่งขดเองครับ จากนั้นผมจะทำการวัด ทีละเส้นนะครับทีละขดผมจะวัดขดรวมนะครับเมื่อกี้วัดทีละขดไปแล้วนะครับ จับที่สายสีน้ำเงินที่ capacitor นะครับเป็นสายสตาร์ทนะครับ กับสายสีขาวนะครับ สายขาวคือไฟ AC เข้ามาที่ขด run ตรงๆนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ820โอห์มครับ820โอห์มนะครับเป็นการวัดทั้ง4ขดรวมกันครับ จับสายที่น้ำเงินที่ขั้ว C นะครับซึ่งเป็นสายสตาร์ทนะครับกับสายสีขาวนะครับ ได้820โอห์มเป็นการวัดทั้ง4ขดรวมกันนะครับสังเกตว่าจะมากกว่าที่วัดคอม C ครับ3ขดครึ่งครับ อันนี้ก็จับที่สายสีน้ำเงินที่ขั้ว C เป็นหลักนะครับ สายสตาร์ทนะครับหรือสาย run จับแล้วก็จับที่สายสีดำสวิตช์เบอร์1ครับ เป็นการวัดขดสตาร์ทนะครับขดสตาร์ทขดเดียวนะครับขดที่1ครับได้28โอห์มครับ ได้28โอห์มนะครับ28โอห์มครับ จากนั้นก็ย้ายไปสายสีน้ำเงินนะครับสายสีน้ำเงินก็คือสายสวิตช์เบอร์2ครับ ได้ เป็นการวัด2ขดรวมกันนะครับได้130โอห์มครับ การวัด รวมขดอย่างนี้นะครับจะต้องวัดได้โอห์มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นการวัดสตาร์ทขดที่1กับสตาร์ทขดที่2 2ขดรวมกันได้130โอห์มครับ แต่ถ้าหากว่าวัดไป รวมขดอย่างนี้แล้วเกิดโอห์มต่ำลงก็แสดงว่าเป็นมีการช็อตข้ามขดนะครับมีการช็อตระหว่างขดแล้วนะครับแสดงว่ามอเตอร์เสียแล้วถ้าเกิดช็อตระหว่างขดครับถ้าเกิดวัดต่ำลงเมื่อไหร่ ก็เป็นการว่าช็อตระหว่างขดครับ ทีนี้ก็วัดสตาร์ทขดที่1สตาร์ทขดที่2และสตาร์ทขดที่3ครับสายไปจับที่สายสีแดงนะครับเป็นการวัดเขียวแดงนะครับ จะเป็นการวัดน้ำเงินนะครับน้ำเงินแดงนะครับน้ำเงินที่คู่ capacitor กับแดงนะครับเป็นการวัด3ขดรวมกันครับสตาร์ทที่1สตาร์ทขดที่1สตาร์ทขดที่2สตาร์ทที่3ครับ ได้ประมาณ400โอห์มครับ วัดสตาร์ททั้ง3ขดนะครับได้ประมาณ400โอห์มครับ จากนั้นก็ย้ายไปวัดที่สายสีขาวนะครับ เป็นสายไฟ AC ที่เข้ามาขด run ตรงๆนะครับ ได้820โอห์มครับเป็นการวัดสตาร์ททั้ง3ขดรวมกันนะครับแล้วก็ขด run อีก1ขดรวมกันก็เป็นทั้งหมด4ขดครับในการวัดขดลวดทั้งหมด ได้820โอห์มครับ มีการวัดรวมทั้ง4ขดเลยนะครับ820โอห์มครับอันนี้ถ้าวัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่ามอเตอร์ดีนะครับ จากนั้นผมก็จะมาวัดคร่อม C ครั้งครับ ได้600นะประมาณ600โอห์มครับ เป็นการวัดขดลวดทั้ง แค่3ขดครึ่งครับ สตาร์ททั้ง3ขดนะครับสตาร์ทขดที่1สตาร์ทขดที่2สตาร์ทขดที่3แล้วก็มอเตอร์ run ขด run นะครับขด run หรือมอเตอร์หลัก หรือขดมอเตอร์หลักนะครับครึ่งขดเองครับ จะได้โอห์มที่ต่ำลงมาครับเพราะวัด3ขดครึ่งครับ ถ้าวัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่า ดีครับ มอเตอร์ดีไม่เสียครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ